มารอกินข้าว ดูท่าซะก่อน ไล่พวกไปเลี่ยมเลย เฮ้ย คนเดียว ผมหิวครับ ใครๆ ก็หิวครับ แต่ทำไมต้องไล่เตี้ยไปด้วย เตี้ยมานี่แล้ว เตี้ยมานี่แล้ว เตี้ยวิ่งหนีเลยค่ะ วิ่งหนีเลย เตี้ยมานี่แล้ว อ่ะ ให้มาโต้งกินก่อน อ่ะ มาเตี้ย เตี้ยกินวะ อ่ะ โต้งเอาไป เอาไปเลย ไปเลย อ่ะ เตี้ย อ่ะ เตี้ยนี่ เตี้ยนี่ เออ เตี้ยกินซะ กินซะ กินซะนะ จ้า กินซะ ให้ขี้หวงกูนะมันกินคนเดียว เออ เตี้ย เตี้ย คุ้ยเขี่ยหากินอาหาร อ่ะ กินนี่ อ่ะ ไป ลงไปเลย เห็นไหม โต้งมันมาแล้ว โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ขี้หวง